ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามาอยู่ที่สวนสาธารณะจักรีอนุสรณ์สถานนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเล่าความเป็นมาของสวนสาธารณะแห่งนี้ครับ
ครับด้านหลังเราคืออนุสาวรีย์รหนึ่งครับ พี่รู้ไหมว่ามันถูกสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสอะไร
ไม่รู้เลยครับ
มันถูกสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ สองร้อย ปีกรุงรัตนโกสินทร์ แล้วการจัดสร้างอะพี่ คนจังหวัดราชบุรีอะ มาช่วยกันนะพี่ มาช่วยกันสร้าง การสร้างเนี้ยเพื่อให้เป็นเกียรติภูมิ เพราะเนื่องในเป็นวันตรุษจีน เราสร้างให้เป็นเกียรติภูมิของรหนึ่ง เพราะว่ารหนึ่งเป็นคนเอ่อก่อตั้งราชวงศ์ขึ้นมา และพระราชกรณียกิจเด่นๆของท่านเลยจะเป็นสงครามเก้าทัพ ก่อนที่จะหมดยุคสงครามลงออกไป
ผมว่าบรรยากาศมันดีนะครับที่เนี้ย มันมีสถานที่อะไรบ้างครับพอแนะนำได้ไหม
อากาศดีมากครับที่นี่ ตอนเย็นคนก็จะมาวิ่งเล่นมาพาลูกพาหลานมาวิ่งกัน ที่จะมีให้ใช้ก็จะมีอาคารอเนกประสงค์
ครับ
นะครับ มีอาคารอเนกประสงค์ แล้วก็ลานกว้างด้านหน้านี้ จะมีมาเต้นออกกำลังกายกัน หรือว่าเดินโดยรอบ ส่วนด้านหลังก็จะมีตลาดนะครับ แต่จะมีช่วงวัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นวันพุธหรือวันพฤหัส ที่จะมีจะเป็นช่วงเช้าครับ
แล้วทีนี้มันไกลจากตัวเมืองมาก
ไม่ไกลครับ จากตัวเมืองประมาณสองกิโลครับ ด้านหน้าเราจะเป็นถนนเพชรเกษมตัดผ่านนะครับ
ก็ใกล้ๆเลยเนี่ยครับ
ครับใกล้ครับใกล้มากครับ
ถ้าคนอยู่จังหวัดไกลๆมานี่ก็มันระบุเลยได้เลยไหมครับมีเช็คอินเช็คอินไหมครับ
มา ระระบุได้เลยครับ ก็ search ใน แอปก็เจอเลยครับ ใน search ใน map ก็สามารถมาได้ เชิญชวนครับ เชิญชวนให้ จังหวัดใกล้เคียงมาเที่ยวครับ มาเยี่ยมชมได้ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับ